สลับกลับมาเรื่องเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสชี้แจงนโยบายด้านสาธารณสุข แล้วก็เป็นประเด็นน่าสนใจขึ้นมาท่านผู้ชมขอบคุณคุณเอกราช
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจจะฟังสักนิดหนึ่งนะคุณเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ยอมมีลูกนะ
โอเคเดี๋ยวผมนั่งฟังคุณพูดมาเลย
คืออย่างนี้ เมื่อวานนี้หมอชลน่านศรีแก้ว
ค่ะ
ท่านได้ลุกขึ้นชี้แจงนโยบายเกี่ยวกับกระทรวงกับสาธารณสุขเนี่ยน้องไบรท์ ในระหว่างการประชุมร่วมรัฐสภา
ค่ะ
นอกจากประเด็นที่อธิปได้ชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายสาธารณสุขยุคนี้จะมีเอกภาพ แล้วก็บอกเราจะเปลี่ยนจากกระทรวงใช้เงินและกระทรวงของเงินเป็นกระทรวงสร้างรายได้ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับกรณี จะทำอะไรอย่างไรอันนั้นก็ว่ากันไปประเด็นหนึ่งท่านผู้ชม แต่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาพอสมควรก็คือหมอชลน่านได้พูดถึง สังคมไทยซึ่งเราทราบกันว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ ตัวเลขเดินมาบอกชัดเจนก่อนหน้าว่านับวัน จะเป็นสังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์แบบ ประชาชนวัยแรงงานก็จะลดลง ก็เป็นภาระของกระทรวงสาธารณสุขด้วยประการหนึ่ง หมอชลน่านบอกกระทรวงจะเข้าไปดูแลเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์ จะผลักดันเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติมาดูเรื่องประชากรกันใหม่นี่เป็นประเด็นสังคมที่น่าสนใจ หมอชลน่านบอกลูกมากจะยากจน ผมจะต้องเอาออกจากสมองคนไทย เพราะคนไทย
ไม่ยอมมีลูกโดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานการศึกษาที่ดีมีความรู้มีความสามารถมีฐานเศรษฐกิจที่รองรับแต่ไม่ยอมมีลูกหลายคู่เนี่ยแต่งงานปุ๊บคือบังคับให้สามีทำหมันเลยไม่อยากจะมีลูกนั่นคือสิ่งที่กำลังบิดเบี้ยวในสังคมไทยฉะนั้นก็จะยกเรื่องนี้เป็นนโยบายสำคัญจะทำมิติในกระทรวงสาธารณสุขผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติบอกนายกรับเรื่องนี้ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะถ้าเราไม่เพิ่มฐานประชากรเราจะแข่งขันกับใครไม่ได้
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะมองในภาพรวมประเทศ คือสังคมสูงวัยคนเกิดน้อย พ่อแม่ครอบครัวไม่ยอมมีลูกและสุดท้ายจะเป็นสังคมสูงวัยเป็นนโยบายวาระแห่งชาติต้องเพิ่มจำนวนฐานประชากรไม่อย่างนั้นจะแข่งกับใครไม่ได้ แต่ในทางการเมือง คุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลบัญชีรายชื่อก้าวไกลไม่ได้โต้ตอบในสภาหรอกแต่ทวิตข้อความเมื่อคืนนี้
ระบุว่าการที่คู่รักแต่งงานกันใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแต่ไม่ต้องการมีลูกนั้นไม่ใช่เรื่องบิดเบี้ยวแต่เป็นเรื่องของเขาครับ
ก็ประมาณว่า
ค่ะ
เรื่องของเขา 6:45 น.ท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครู่เดียวครับ